เหมาะกับว่าคนที่เป็นสาย pet lover อ่าที่เป็นโซนเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ โดยโซนนี้นะคะก็จะ
You
มี
you want
สัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายนะคะให้พวกเราเนี่ยได้ไปเลือกชมกันค่ะ
one hundred บาท
และอยู่บริเวณประตูงามวงวานสามนะคะ หรือว่าหน้าบริเวณสนามบินจีนถึงแยกโครงการหลวงเลยค่ะ โดยโซนนี้นะคะก็จะมีสัตว์เลี้ยงต่างๆ รวมถึงอาหาร และก็อุปกรณ์ของใช้สัตว์ต่างๆที่ได้รับมาตรฐานแล้วค่ะ
งานเกษตรแฟร์ครับหมวก ใบละร้อยบาท
ใช่แล้วค่ะ และโซนถัดมาของเรานะคะ ก็คือโซนเอฟนะคะ หรือว่าเกษตรต่าง จังหวัดขายนั่นเองค่ะซึ่งโซนนี้นะคะก็จะอยู่บริเวณแยกสนามบินจันทรสถิตนะคะ
Buy one <laughs> again.
ถึงทางแยกคณะวิศวศาสตร์ค่ะ เป็นสินค้านะคะที่เกี่ยวกับคาเฟ่ร้านค้าทั่วไปนะคะของหน่วยงานภาครัฐ
เดินเที่ยวงานเกษตรแฟร์กันต่อครับวันนี้
แล้วก็หน่วยงาน
เมื่อกี้เมื่อกี้ไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าอาอยู่ในโซนของอาหาร
ใช่แล้วค่ะมีอาหารตามแบรนด์ต่างๆด้วยนะคะมารุนเนี่ยเรียกได้ว่า
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซน โซนที่อยากจะมานะครับก็คือพวก
ของเราเนี่ย เลยค่ะ
ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ กล้วยไม้เยอะแยะเลยนะครับ สวยงาม
ครบเครื่องเรื่องอร่อยโอ้โห
สวยงามจริงๆครับ
โซนยังหน้าขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
ก็ต้องไปแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคน และโซนนี้ค่ะอยู่บริเวณทางเท้าและเกาะกลางแยกโครงการหลวงนะคะถึงถนนหน้าสนามฮอกกี้เลยค่ะ
กล้วยไม้สวยงามมากครับ
เรียกได้ว่าของดีของ
โอ้กล้วยไม้จริงครับ ห้ามจับ
หมูสด
Don't touch
ขนมสาลี่ ย่างเมืองตรังไข่ต้มน้ำปลาหอมนะคะ
สวย
โอ้ว่าจะเป็นหอมแดงหรือว่ากระเทียมเนี่ยก็โซนนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องอร่อยจริงๆค่ะใช่ค่ะใครนะคะอยากหาของอร่อยๆแล้วก็สามารถเข้ามาที่โซนนี้ของเรา
กล้วยไม้ของจริงครับ
อร่อยกันได้เลยค่ะ
ห้ามจับ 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 สวยงาม
ต่างกันบ้างดีกว่าค่ะขอแนะนำโซนนี้ค่ะโซนนี้ของเรานะคะ
สวยอ่ะ โอ้กล้วยไม้เพียบเลย
แล้วนะคะและโซนถัดไปนะคะเป็นโซนเปนั่นเองค่ะ
สามต้นหนึ่งร้อย สามต้นหนึ่งร้อยบาท ต้นกล้วยไม้
สำอาง ครบแล้วค่ะว่าเป็นสินค้าไทยและสินค้าว่าเป็นของ ค่ะ ใครสนใจก็สามารถมาได้นะคะที่โซนของเรานั่นเองค่ะ และถัดมานะคะบอกเลยว่าโซนนี้เนี่ยก็ไม่แพ้โซนอื่นเช่นเดียวกันโซน
ตอนนี้มาอยู่ที่โซนพวก ไม้ดอกไม้ประดับนะครับกล้วยไม้เยอะแยะเลยนะครับ งานเกษตรแฟร์
ค่ะซึ่งโซนนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณแยกคณะเศรษฐศาสตร์นะคะถึงแยกคณะสังคมศาสตร์ค่ะ
คนเริ่มจะเยอะแล้วนะครับคนมาเยอะแล้วนะครับ สวยงามเลย ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
จะเป็นโซนนะคะที่ขายเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะจากบริษัทและก็หน้าร้านรายทั่วไปนั่นเองค่ะและโซนถัดมานะคะโซน
ตั้งใจว่าจะมาละ มาดูครับโอ้โห
L นั่นเองค่ะ
อันนี้
Partner and Product from Department of
หนวดฤาษีครับ
สร้างสรรค์เรื่องงานมือนั่นเองค่ะอยู่บริเวณคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะถึงแยกคณะเกษตรเลยโดยโซนนี้นะคะก็จะมีหน่วยงานพันธมิตรค่ะและร้านค้าทั่วไปนั่นเองใช่แล้วค่ะและนอกจากโซนต่างๆที่เราได้พูดถึงไปนะคะอีกหนึ่งโซนไฮไลท์ของเรางานเกษตรแฟร์ที่ทุกท่านนะคะต้องไปอ่าทานไปชมหรือว่าไปช็อปกันเลยนะคะก็คือโซนร้านค้าที่หรือว่าของเรานั่นเองค่ะใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าโซนนี้เนี่ยฮอตฮิตจริงๆค่ะเพราะว่าจากคริสต์มาสวันนี้ค่ะ
หนวดฤาษีอันละยี่สิบห้าบาทนะ สี่อันร้อย ไปดูกล้วยไม้
ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ขายกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่ามากันหลายร้านจากหลากหลายคณะเลย
ส่วนนี้แบบ กับเนี่ย
ใช่ค่ะจากคณะแบบว่าสโมสรนิสิตของเรานะคะก็มามากมากมายหลายคณะเลยนะคะอย่างเช่นคณะมนุษยศาสตร์ค่ะที่เขานะคะมาชื่อร้านแฮมเบอร์เกอร์อานะคะด้วยคำแบบว่าคำมนุษย์แล้วก็คำว่าเบอร์เกอร์ที่จะขาย
หนวดฤาษีอันนี้สี่สิบบาทสามอันร้อยครับ หนวดฤาษี กล้วยไม้เยอะแยะเลย
ได้นะคะก็คือขายแฮมเบอร์เกอร์ของเรานั่นเองนะคะและนอกจากว่าจะมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วเนี่ยก็ยังมีมันบดข้าวไข่เจียวน้ำอัดลมแล้วก็โจ๊กแก้วให้ทุกท่านได้แบบว่าช็อปได้ฟรีแล้วก็ได้แบบว่าช็อปทานกันได้อย่าง
กล้วยไม้ครับกล้วยไม้ดูสวยงามมากอ่ะ
ใช่แล้วนะคะและของคณะนี้ค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะจากคณะประมงนะคะชื่อร้านก็คือประมงซีฟู้ดนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่า
ร้อยบาทร้อยบาทเอง
ของสดจากทะเลเนี่ยที่นี่เลยค่ะต้องที่นี่เลยอาหารทะเลและเครื่องดื่ม ต่างๆนะคะที่ประมงซีฟู้ดเลยค่ะอยู่บริเวณลานกิจกรรม
มาดูกล้วยไม้ครับกล้วยไม้สวยมาก
หากใครเนี่ยเป็นสายชอบของทะเลอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องขอแนะนำเลย ของประมงเลยค่ะ
โอ้โหดู
ค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะแฟร์แต่ละปีนะคะก็ต้องขอแนะนำประมงซีฟู้ดกันเลยค่ะและถัดมานะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือคณะ
อันนี้ดอกหอมดอกหอมนี่คือ
ชื่อร้านเพื่อนบาร์ค่ะซึ่งเขานะคะก็จะขายเกี่ยวกับอาหารคาวอาหารหวานและเครื่องดื่มรวมไปถึงมีการแสดงให้ท่านได้รับชมอีกด้วยค่ะ
ร้อยบาท สวยงามมาก
ใช่แล้วนะคะการแสดงของคณะวรรณศาสตร์เนี่ยเรียกได้ว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากจริงๆค่ะ
เอื้องมัจฉา
หากใครนะคะอยากชมรับชมการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้เชิญได้ที่ร้านบริเวณลานจอดรถนะคะตรงร้านศิลปะวัฒนธรรมได้เลยค่ะใช่ค่ะและนอกจากจะเป็นสโมสรนิสิตเนาะที่เขามาจำหน่ายร้านค้าต่างๆให้ทุกท่านได้เลือกช็อปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งบูธที่มีความน่าสนใจมากๆค่ะที่เขามาแบบว่าเข้ากับเทศกาลในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ
โอ้นี่สวยอ่ะ ร้อยห้าสิบบาท สวยมากครับสวยมากเยอะแยะเลย
ก็คือของ เค ยู Photo ของเรานั่นเองค่ะ ที่จะอยู่ในบูธ เอ็ม หนึ่งหกแปด
อืม
และ เอ็ม หนึ่งหกเก้า ค่ะ ซึ่งเขานะคะมาในธีมโรงน้ำชาทุกท่านสามารถแบบว่าไปถ่ายรูปเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยย่อมเยามากๆเลยค่ะ
ฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ โอ้โหอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ
มันสวยงามจริงๆเลย
ขอแนะนำเป็นโซนนิสิตนะคะบูธนี้เลยค่ะ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะคะ ร้านโปนี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ เรียกได้ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยร้านสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสักแก้วจะทานไหมคะ เพราะว่าทานแล้วเนี่ยสดชื่นมากๆเลยจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านข้างๆกันนะคะถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นร้าน เอ็ม สองเก้าเจ็ด เนาะเป็นร้านหวังกลิ่นชาค่ะ เป็นโซนร้านค้านิสิตนะคะที่จะขายเกี่ยวกับพวกซีชาเย็นนะคะที่จะเริ่มต้นแค่แบบว่าแก้วละ
อยู่ในโซนของพวกไม้ประดับครับ เยอะมาก สวยงามจริงๆ
ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
สวยงาม
ใช่แล้วล่ะค่ะ และทุกคนเนี่ยได้ของกินติดไม้ติดมือกันไปแล้วใช่ไหมคะ และในเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้ค่ะ มาในธีมนวัตกรรมนนทรีย์แก้วิถีโลกรวนนะคะ โดยก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ ทิ้งขยะในจุดคัดแยกขยะที่พวกเราเนี่ยได้จัดเตรียมไว้นะคะ โดยสังเกตได้จากเต็นท์สีขาวที่มีแสดงสีเขียวล้อมรอบเลยค่ะ
อันนี้มาอยู่ใน
ใช่ค่ะเรียกว่าคัดแยกขยะของเราเนี่ยมีทั่วบริเวณแต่ว่ารอบมหาวิทยาลัยของเราเลยทั้งหมดสี่จุดเนาะแล้วก็มีแบบว่าพี่ๆนะคะคอยที่แบบว่ามาช่วยคัดแยกขยะของเราอีกด้วยและนอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะมาคัดแยกขยะด้วยตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ต้นบัวครับดอกบัว ชอบมากครับชอบ ชอบไม้ไม้อ่า ไม้ดอก ดอกบัวเนี่ยชอบนะครับโอ้สวยงามมากเลย บัวหลากหลายชนิดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และหากสำหรับใครนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ
สวยงาม
ก็สังเกตได้จากกองอำนวยการเป็นสีขาวเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามนะคะ สามารถมาที่กองอำนวยการได้เลยค่ะสังเกตได้ง่ายๆนะคะจากบริเวณเต็นท์สีขาวนะคะ
อันนี้เป็นมะพร้าวมะพร้าวกะทิครับมะพร้าวกะทิ
ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่จุดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าธนาคารกรุงศรีบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาภรณ์บริเวณทางแยกพุทธเกษตรนะคะ
กะทิน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ
และบริเวณประตูทางเข้าออกพหลโยธินหนึ่งค่ะ
สองปีครึ่งออกผล อ
ใช่ค่ะเรียกืว่ากองอำนวยการของเรานะคะทั่วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ม อันนี้มะพร้าว
ก็มีตำแหน่งเนี่ยตลอดอ่าที่ตามที่ได้กล่าวไปเลยว่าจะอยู่บริเวณไหนบ้าง
ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ
และการเดินทางมาในงานเกษตรแฟร์ของเราเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางนะคะ
อันนี้หอมทอง
หรือว่ารถเมล์ของเราเนี่ยก็หลากหลายมากๆหลากหลายสายมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสายสองหกสายห้าสองสองนะคะ สายหนึ่งสองเก้าเป็นต้นค่ะ
อันนี้ประเภทไม้ประดับนะครับไม้ประดับนะครับ
ก็สามารถมาลงได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะและสายสีแดงนะคะ
ตะบองเพชรถังทอง
สามารถมาลงทะเบียนได้
โอ้แล้ว
ค่ะ
พลาดกันนิดเดียวนะไป
หรือว่าใครนะคะที่แบบว่า
เขาไลฟ์สดเพื่อนมันรับ
มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็สามารถมาจอดได้ที่จุดบริการของเราที่มีด้วยกันทั้งหมดสี่อาคารเลยไม่ว่าจะเป็น
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ พี่สาวขับรถไปถึงโรงแรม
โอ
อาคารจ้อดรถงามวงวานหนึ่งอาคารจอดรถงามวงวานสองอาคารจอดรถวิภาวดีรังส และอาคารจอดรถอาอาคารจอดรถอาโลหะกลางสองนั่นเองค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะและเนื่องจาก
ตะกร้า ตะกร้าล้มลงเลย
ของเรานะคะ
<chuckles> อยู่ๆก็ล้มลงนะครับ
ผู้คนเนี่ยต่างหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างคับคั่งเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็
มาแล้วนะครับดอกกุหลาบสวยงาม
ขอ
โอ้โห
เที่ยวชมงานเกษตรแฟร์นะคะเพราะว่า
กุหลาบหลากหลายสี หลากหลายพันธุ์นะครับ
นัดเจอกันไงก็คาดเช็คเอาท์ไปแล้ว
โอ้สวยงามเลย
เขาส่งข้อความมาเขาเขาสมัคร Facebook กันใหม่เขาสมัคร Facebook กันใหม่มาแล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่า
อารินโรสนะครับ
ไม่บล็อกบล็อกหมดทุกอย่าง
อารินโรส โอ้ สวยงาม
ไม่อยากเจอไม่ไม่ไม่ติดต่อไม่ คือมัน มันเลยทาง
One and forty minutes ดอกกุหลาบครับ สายพันธุ์กุหลาบต่างประเทศ สวยอะ มีหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายสีนะครับ สีขาว สีนี่สวยนะ อันนี้ก็สวย
ใช่แล้วล่ะค่ะและนอกจากเกษตรแฟร์ของเรานะคะเรียกได้ว่ามีความพิเศษแล้วในช่วงเย็นค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ของงานเกษตรแฟร์เลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม ดูก้านกุหลาบนะครับ แข็งแรง สวยงามเลย ร้อยบาท ไอ ไอ ไอเล็กนี้ร้อยบาท กล้วย กล้วย งานเกษตรแฟร์มันกว้างมาก เดิน เดิน เดินยังไม่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย <chuckles> มาอยู่ในโซนของพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ พวกพันไม้ต่างๆ สวยงาม ชอบ ชอบครับ ชอบ เอ่อ ชอบโซนนี้นะ
อินไซต์เคยูนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าแอปเดียวจบจริงๆค่ะเพราะว่าแอปนี้นะคะเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องงานเกษตรแฟร์ประจำปี
อันนี้ก็ อ๋อ นี่แหละครับ พวกโซนนี้แหละครับ
เราฝากของอินไซต์เคยูหรือไม่ได้ ของเรานะคะ
เป็น โซน Plant of Love นะครับ สลานชมพฤกษา สลานลม ชมพฤกษา
ต้องบอกเลยนะคะว่างานเกษตรแฟร์ของเราเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยก็คือนวัตกรรม
โอเค
แก้วิถีโลกรวนนั่นเองค่ะ ซึ่งอ่านวัตกรรมนี้นะคะเขาก็มุ่งเน้นเกี่ยวกับเผยแพร่เกี่ยวกับวิจัยและก็นวัตกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยออกสู่สังคมนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็สวย สามต้นร้อยเองครับสามต้นร้อย ตะบองเพชร ขนาดจิ๋ว
ใช่แล้วล่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะทั้งอาจารย์และนิสิตเนี่ยได้มีการฝึกการทำงานจริงค่ะการเกิดการเรียนรู้นะคะ
กระถางละสามสิบห้าบาทอันนี้สามสิบห้าบาทนะ
ทุกแบบเลยเป็นเหมือนเสมือนห้องปฏิบัติการภาคสนามนะคะ ใช่แล้วค่ะอยากให้ท่านนะคะให้จอยกับงานเกษตรแฟร์ของเราค่ะเพราะว่าเกษตรแฟร์ของเรานะคะจัดกันแบบว่าเก้าวันเก้าคืนทุกท่านได้แบบว่าได้รับความสนุกสนานแล้วก็เดินแบบพักผ่อนหย่อนใจอย่างเพลิดเพลินด้วยนั่นเองค่ะใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับใครนะคะที่มาในงานเกษตรแฟร์แล้วรู้สึกว่าอยากย้อนวัยไปเป็นนิดนึงนะคะก็ขอแนะนำเป็นโซนนี้เลยค่ะฟันฟ้านั่นเองหรือว่าโซนสวนสนุกนั่นเองค่ะเพราะว่าโซนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาขนกันมาเยอะจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านลมปาโป่งหรือว่าอะไรคะพี่แพนบิงโกนั่นเองใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่ามีครบครันมากๆเกี่ยวกับอ่างานเกี่ยวกับโซนสวนสนุกของเราเหมือนที่เราเราเนี่ยได้ย้อนวันวานเนาะไปยังเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยก็แนะนำที่โซนสวนสนุกของเรากันได้เลยค่ะ
อืม กุหลาบสวยงามอีกแล้วครับ กุหลาบสวยงามอีกแล้ว อันนี้
และนอกจากโซนสวนสนุกที่เราได้แนะนำไปนะคะก็ขอแนะนำกิจกรรมอีกหนึ่ง
ประเภทไม้ไม้พันแคะนะครับ สวยสวย
กิจกรรมค่ะก็คือนะคะกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขนะคะพิษสุนัขบ้านะคะ
ให้สามร้อยบาทนะเนี่ย
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะณบริเวณตรงข้ามปั๊มปตทนะคะชมนวัตกรรมผลงานวิจัยและกิจกรรมนะคะสัตวแพทย์นะคะณบูธปรับอากาศด้านหน้าอาคารสหพันธ์ของเรานั่นเองค่ะโหเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้นะคะเพราะว่าป้องกันพิษสุนัขบ้าให้กับน้องๆหนูๆเนาะใช่แล้วค่ะและงานเกษตรแฟร์ของเรานะคะตอนนี้ค่ะตัวเนี่ยก็มาขายเข้ามาในงานของเราเนี่ยยังไม่ขาดสายเลยค่ะอยากให้ท่านนะคะโปรดระมัดระวัง
เดินยังไม่ถึงครึ่งงานเลยนะครับ เหนื่อยละ
ราคาแพงเนาะ
<laughs> มันกว้างมาก
ได้รับแจ้งกับผู้โจร
ดีว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนเยอะนี่มันจะ มันจะแออัด มันจะเบียดกันมากกว่านี้ อาจจะมาเร็วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ คนยังไม่เยอะนะครับ
ไปงานนะคะค่ะได้เลยค่ะ ด้วยกันทั้งหมดสี่จุดเลยค่ะคอยให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ